นายลงมาสำรวจข้างล่างกันเถอะ
โอเค
หยิบปืนมาด้วย
โอเค ฉันเอาปืนมาแล้วเผื่อเกิดอะไรขึ้นนะ
นายลงไปกันเถอะ
อะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ที่นี่มันเหมือนคุกเลย
ห้องนี้เวลาทำการจะเปิด
เวลา
เดือน วันที่เดือน 3วันที่11
วันที่ 3เดือน3วันที่11แปลกมากเลย แล้วตรงนี้คืออะไรนะ
ตรงนี้เปิดไม่ได้
เหมือนจะเป็นจุดนั่งของใครสักคน
ลิ้นชักตรงนี้มีอะไรไหม
เหมือนเอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีบันทึกบางอย่าง ที่ลึกลับซ่อนอยู่
นี่มันเป็นข้อมูลของหอยแครงไง
ใช่มีบันทึกจริงด้วย
ของหอยแครง
เหมือนฉันจะรู้ความจริงบางอย่างแล้ว ในนี้น่าจะเป็นที่เก็บสารอะไรสักอย่างที่มีความอันตรายสูงมากๆ
มันมีหูฟังอะไรก็ไม่รู้ด้วยนาย หูฟังมีสัญลักษณ์ของ TUI ด้วย
อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ข้างหลังนี้ ลองเปิดเสียงดูสิ ไม่ได้ยินเสียง อ๋อ เป็นหูฟังของ TUI
เราเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บหอยแครงนะจากที่ข้อมูล เราต้องไปหาหอยแครงมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่น่าจะเป็นที่เก็บ TUI
ก็คือหอยแครง
058เรียกเป็นชื่อรหัส
โอเค
ใช่เหมือนหอยแครง
อ๋อ นาย เรารู้แล้ว หอยแครงพวกนี้น่าจะอยู่ที่เกาะดีมแน่เลย
อะไรเหรอ
บางทีเราอาจจะต้องเอาไปหาที่เกาะดีมนะ มันถูกขโมยไปอ่ะ มันก็น่าจะอยู่ที่เกาะดีม อาจจะถูกขโมยไปปล่อยสู่ธรรมชาติหรือเปล่า
ซึ่งก็เป็นไปได้แหละ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่นี่มันชักพิลึกแล้ว
แต่ในไดอารี่อ่ะเขาบอกว่าอีกวันหนึ่งที่น่าเบื่อน่าเบื่อจริงๆครึ่งชั่วโมงที่แล้วคนพวกนั้นรีบไปที่ห้องใต้ดิน พวกเขาเร็วเกินไป และหนึ่งในนั้นทำบัตรประชาชนแตก บางทีฉันสามารถใช้มันเพื่อเข้า ห้องใต้ดินได้หรือไม่ ไม่มีอะไรจะทำที่นี่อยู่แล้ว
เหมือนว่าที่นี่น่าจะไม่ใช่มีแค่ห้องนี้ห้องเดียว ข้างหน้าเหมือนจะมีทางไปต่อ เพราะจากที่ฉันยิงแล้วมันมีเสียงเป็นเหมือนว่าเป็นโพรงอุโมงค์ไปต่อได้
อือฮึ แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดได้เลยอะนาย
นี่อาจจะเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของฉันนะ แต่ว่าฉันมั่นใจว่ามันจะเจอแน่นอน
แต่ว่าประตูนี้มันบอกว่าจะเปิดวันมีนา
เราต้องไปที่
เอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้วันที่
7
7มีนา อีกไม่กี่วันมันก็จะเปิดแล้วสินะ
ใช่ มา
เริ่มจากเรา
ตาม
ไปที่เกาะดีมกันก่อนไหม
นายเราจะทำการวางระเบิดแล้วบุกเข้าไปจากข้างบนนะ
โอเค 1 2 3 นายหลบ โอ้ โอ้ยเจ็บมากเลย
โอ้ เจ็บมาก
โอเค ไปกันต่อเถอะ
อย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาเมื่อไหร่ พวกนายไม่รอดแน่ นี่เป็นแค่การขู่นะ หลบไป คุณตำรวจ ถ้าคุณไม่หยุด คุณจะต้อง ตาย เข้าใจไหม นี่มันแค่การขู่เท่านั้นนะ ถ้ายังไม่หยุดจะทำจริงแล้วนะ หลบออกไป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 เข้าใจไหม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  ไม่กว่าจะผ่านพวกพนักงานและตำรวจพวกนั้นมาได้นี่มันนานเหลือเกิน
ใช่ ไปกันเถอะ
ชักโมโหแล้วนะ